คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนขนส่งใน lazada นะคะ ก็สำหรับวิธีการเปลี่ยนบริษัทขนส่งใน lazada นะคะ เพื่อนๆจะต้องเข้าไปเปลี่ยนโดยใช้คอมพิวเตอร์นะคะ จะสะดวกกว่านะคะ ก็คือเปิด Google Chrome นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Seller Center ของ lazada ค่ะ ลงมาที่ด้านล่างนะคะ ตรงบัญชีของฉันนะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ไปที่บริษัทขนส่งค่ะ จากตรงนี้ก็จะเป็นบริษัทขนส่งที่ตอนนี้เพื่อนๆได้รับนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นณปัจจุบันเนาะ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้ขนส่งนี้นะคะ อาจจะเนื่องจากความไม่สะดวกหลายๆอย่าง ไกลบ้านบ้าง ไปส่งลำบากบ้างอะไรนี้คะ ก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้ค่ะ ยื่นคำขอเปลี่ยนขนส่งนะคะ ซึ่งในการเปลี่ยนขนส่งเนี่ย เขาจะมีระยะเวลาให้เราเปลี่ยนได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 22 ไปจนถึงวันที่ 28 นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็จะมีเวลาประมาณ 7 วันนะคะ ในการเปลี่ยนขนส่งนะ ดังนั้นก็ใครที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็เปลี่ยนช่วงนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเลยจากนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะต้องรออีก 1 เดือนนะคะ ก็คือจะต้องรอจนวันที่ 22 เดือนถัดไปนะคะทีนี้พอเราคลิกยื่นคำขอเปลี่ยนขนส่งนะคะ ลำดับต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องมาติ๊กยืนยันตรงนี้เนาะ ก็คือยืนยันว่าอีเมลถูกต้อง เลือกเหตุผลให้ถูกต้องก็คือพูดง่ายๆว่าติ๊กมันหมดทุกช่องอะค่ะ เสร็จแล้วก็กดยืนยันและดำเนินการต่อนะคะสำหรับการเปลี่ยนขนส่งของ lazada เราจะไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นขนส่งไหนนะคะ lazada เขาจะเป็นคนเลือกให้เรานะคะ กดยืนยันค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่2นะคะ เหตุผลในการเปลี่ยนขนส่งตรงนี้เราก็จะต้องเลือกอีกว่าเราจะเปลี่ยนเพราะอะไรนะคะ อย่างกรณีนี้ของจี๊ดเนี่ยจี๊ดเดิมทีจี๊ดเป็น drop off นะคะ จี๊ดไม่สะดวก จี๊ดก็อยากจะเปลี่ยนเป็น pick up นะคะ ก็คือให้ขนส่งเนี่ยเข้ามารับเราที่บ้านเนาะ แต่สำหรับเพื่อนๆก็ดูเอาค่ะว่าเหตุผลของเพื่อนๆเนี่ย มีเหตุผลอะไรบ้างนะคะ ก็มีตั้งแต่เนี่ยเปลี่ยนเป็นขนส่งสำหรับสินค้าขนาดใหญ่ เปลี่ยนเป็น อะไรอะ ย้ายไป Lazada Express จุดส่งไม่สะดวก ไม่พอใจ เปลี่ยนจาก Pick Up เป็น Drop Off หรือว่าเปลี่ยนจาก Drop Off เป็น Pick Up อันนี้เพื่อนๆก็ไปเลือกตามวัตถุประสงค์ในการเปลี่ยนของเพื่อนๆนะคะ แต่ของจี๊ดเนี่ยจี๊ดจะเลือกจาก Drop Off เป็น Pick Up นะคะ แล้วเขาก็จะมีบอกเนาะว่าเงื่อนไขคืออะไรบ้างนะคะ ก็ลองอ่านดูเนาะ เสร็จแล้วกดต่อไปค่ะ ติ๊กตรงนี้ค่ะ ยืนยันค่ะ ทีนี้ พอเรากดเปลี่ยนขนส่งแบบนี้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเขาก็จะบอกนะคะว่าใช้เวลาดำเนินการประมาณ 2-5 วันทำการอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดปิดนะคะ ซึ่งระหว่างที่รอเนี่ยเราก็ขายของได้ตามปกตินะคะ เพียงแต่ก็จะยังเป็นขนส่งเก่าอยู่นะคะ เพื่อนๆก็หมั่นเข้ามาเช็คในนี้นะคะ ว่าเขาได้ทำการเปลี่ยนขนส่งให้เราหรือยังนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีบอกประวัติการเปลี่ยนไว้นะคะ อย่างรอบแรกเนี่ยจี๊ดไม่ได้รับการจัดขนส่งให้นะคะ จี๊ดก็ ขอกรอกที่จะได้รับขนส่งก็เป็นเล็กนะคะ เป็น Lazada เนาะ เสร็จแล้วก็ได้เป็นแบบ drop off พอได้เป็น drop off เสร็จปุ๊บก็ไม่พอใจนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็น pick up ก็ทำเรื่องขอเปลี่ยน ในนี้มันก็จะเก็บประวัติการเปลี่ยนขนส่งเอาไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งก็ต้องรอเวลานะคะ ให้ Lazada เขาได้อนุมัติขนส่งให้เราใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ